สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ วันนี้หญิงจะมาทำ Pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าถ้าเราเดินออกจากชีวิตของเขาเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ เป็นหัวข้อจากคุณแมวดำนะคะ โอเค วันนี้หญิงก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 4 กองเหมือนเดิมนะคะ กองแรกนะคะเป็นกองไพ่หมายเลข 3 นะคะ Blossoming Abundance นะคะ เป็นไพ่วันนี้เห็นไหม มันไม่โฟกัส Blossoming Abundance นะคะ แล้วก็กองที่ 2 นะคะ เป็นหมายเลข 14 นะคะ Caring Connections นะคะ ใบนี้ น่ารักเนาะ แล้วก็กองที่ 3 นะคะ เป็นหมายเลข 22 นะคะ หยินหยางนะคะ แล้วก็กองสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่หมายเลข 21 นะคะ Strategy นะคะ โอเค ทั้งหมด 4 กองด้วยกันนะคะ ถ้าเราเดินออกจากชีวิตเขาเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ เราไปเริ่มที่กองแรกกันเลยนะ กองแรกนะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่หมายเลข 3 นะคะ Blossoming Abundance นะคะ ใบนี้ ไปดูไพ่ทาโร่กันก่อนเลยนะ Three of Wands Seven of Pentacles Page of Wands แล้วก็ Seven of Swords ถ้าเราออกไปจากชีวิตเขาเขาจะรู้สึกยังไงใช่ไหม หญิงว่าคนนี้ เขาจะมีความคิดถึงคุณ มีความรอคุณกลับมา มีความอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ แล้วก็ คือเขาเฝ้ารอคอยให้คุณกลับมา เขาจะพยายามแบบสืบเสาะหาคุณน่ะ แล้วก็พยายามสอดส่องคุณตามโซเชียล Facebook IG ต่างๆนะคะ เขาจะรอคอยให้คุณกลับมาหาเขานะคะ กองเนี้ย นะคะ ถ้าคุณออกไปจากชีวิตเขาเขาจะรู้สึกอย่างนั้น เขาจะรู้สึกคิดถึงนะคะ รู้สึกแบบ รู้สึกทั้งรู้สึกคิดถึง รู้สึกคิดมากนะ เป็นห่วงเป็นใย รอคอยสอดส่อง คือแบบทำทุกอย่างอะ่ะ เพื่อที่เขาจะได้เจอคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ มาเริ่มต้นกับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ กองแรกเนี้ยนะคะ ถ้าคุณไปจากชีวิตเขานะคะ Chemistry หญิงคิดว่าคุณกับเขามีเสน่ห์ดึงดูดกันพอสมควรอะ คุณไม่ไปจากชีวิตเขาหรอกใช่ไหม <laughs> อันนี้แค่เล่นกันขำๆหรือเปล่านะคะ หญิงว่าคุณรักกันดีนะกองเนี้ย คุณไม่น่าจะยังไปจากกันได้นะคะ กองแรก หรือถ้าจากไปแล้วถ้าถามถึงความรู้สึกของเขาอะเขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงแล้วก็สอดส่องคุณทุกอย่างเลยนะคะ พยายามสืบเสาะสืบหาแล้วก็รอขอให้คุณกลับมาคืนดีกับเขานั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็คือกองแรกนะคะ เขาจะรู้สึกคิดถึงคุณนะ แล้วก็กองที่2นะคะ ใครเลือกไพ่หมายเลขเบอร์ 14 นะคะ Caring Connections นะคะ บีนี้เป็นคู่รักนะคะ โอเค ถ้าเราเดินออกจากชีวิตเขา Nine of Swords Eight of Cups The Chariot The High Priestess หญิงคิดว่าถ้าคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ถ้าถามว่า ถ้าคุณออกไปจากชีวิตเขาอะ เขาน่าจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่ง <laughs> นะคะ หรือไม่ตอนนี้ในความรู้สึกหญิงรู้สึกว่าเขาก็อาจจะคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่ก็ได้นะคะ ที่เป็นความลับนะคะ เป็น มันมีอารมณ์ของความเป็นรักซ้อนหรือว่าทำอะไรปิดบังคุณอยู่ด้วยนะคะ ว่าเขาอาจมีการคุยกับใครอีกสักคนหนึ่งนะคะ ที่คุณไม่รู้ก็ได้นะคะ หญิงว่าถ้าเกิดว่า คุณเดินออกไปจากชีวิตเขาคนนี้ เขาก็ไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle สิ Keep an open mind หญิงว่าเขาน่าจะเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ เพราะมันมากับ Eight of Cups นะคะ เขาน่าจะแบบ เปิดโอกาสให้กับคนใหม่เลย เขาไม่น่าจะ ทุกข์ร้อนอะไรนะคะ อาจจะมีบ้างที่แบบ คิดถึงตอนแรกๆอะนะ แต่ว่าหลังจากนั้นอะหญิงว่าเขาน่าจะเจอกับคนใหม่ นะ เผลอๆตอนนี้ก็คืออาจจะแบบ น่าจะมีคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่ด้วยนะคะสำหรับกล่องที่2เนาะโอเค เบอร์14ก็จบไปแล้วนะคะ แล้วก็กองที่3นะคะสำหรับใครเนาะที่เลือกไพ่ใบ หมายเลข22นะคะหยินหยางนะคะไพ่ใบนี้ วันนี้หญิงจะไปวิ่งนะใครจะไปวิ่งเป็นเพื่อนกันบ้าง <laughs> อึดอัดมาก Two of Cups Queen of Wands Four of Cups Six of Pentacles สำหรับกองเนี้ยถ้าคุณเดินออกไปจากชีวิตเขาอ่ะหญิงว่าเขาแบบ เขาอาจจะทำใจไม่ได้เลยนะกองที่3เนี่ยเขารักคุณมากเลยนะ หญิงมองว่าเขาและคุณแบบรักกันมากเลยอ่ะ แล้วก็ หญิงคิดว่าคุณมีเสน่ห์กับเขามากนะคะแล้วก็ เขาไม่น่าจะ รับรักใครนะถึงจะมีใครเข้ามาในชีวิตของเขาอ่ะเขาก็ไม่น่าที่จะเปิดรับใครแล้วนะคะเพราะว่าใจเขามีให้คุณ หญิงว่าน่าจะ 100% เลยนะกองที่3นะคะ ทำไมคุณถึงจะไปเขาถึงจะไปจากชีวิตคุณนะคะหญิงมองไม่เห็นว่า เขาไม่น่าจะไปจากชีวิตคุณด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเขาน่าจะยังรักคุณอยู่มากๆเลยนะคะ แล้วเขาจะรู้สึกแบบคิดมากเลยนะถ้าคุณไปจากเขาอะนะคะ คิดมากคิดถึงอะแล้วก็ไม่เปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆด้วยนะไม่เหมือนกองเมื่อกี้นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดู Healing Family Issue ทำไมไพ่ครอบครัวออกมานะคะ หรือว่าคุณพินเป็นครอบครัวกันแล้วมีปัญหากันอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ให้ รักษาดูแลหัวใจกันดีๆนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาจริงๆไพ่มันออกมามีปัญหาเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ด้วยนะ แบบเหมือนกับพ่อแม่อะไรอย่างงี้นะคะ อาจจะดูแลกันให้ดีๆหน่อยเนาะ นะคะ แต่ว่าหญิงมองว่าถ้าตอบคำถามตาม topic นะคะ ถ้าเราเดินออกจากชีวิตเขา เขาจะรู้สึกยังไงเนี่ย เขาทุกข์ใจนะคะ กองนี้เขาจะรู้สึกทุกข์ใจคิดถึงเป็นห่วงคุณนะคะ เพราะเขารักคุณมากนะคะ กองที่3โอเค กองสุดท้ายนะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่ หมายเลข 21 นะคะ strategy นะคะใบนี้ มาดูไพ่ทาโร่กันก่อนเนาะ Knight of Pentacles Nine of Wands Queen of Pentacles Eight of Swords หญิงว่ากองเนี้ยเขาจะรู้สึกแบบ เจ็บปวดทุกข์ใจคิดถึงแล้วก็อึดอัด มืดแปดด้านทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองสุดท้ายเนี่ยถ้าถามว่าถ้าเขาทิ้งถ้าเราออกไปจากชีวิตเขาอะเขาจะรู้สึกยังไง กองนี้รู้สึกว่าเขาจะรู้สึกทรมานที่สุดเลยนะ ทั้งหมดทุกกองนะคะเพราะว่าหญิงมองว่าเขาน่าจะรักคุณมากเลยนะกองนี้เขาดูคิดเยอะดูคิดเยอะดูคิดถึงดูหวาดระแวงทุกอย่างทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะสำหรับกองสุดท้าย มีไพ่ของแบบ เนี่ย หรือว่าตอนนี้เขาอาจจะแบบ ระแวงคุณอยู่ก็ได้นะว่าแบบอุ้ย เขาก็กลัวคุณไปจากชีวิตเขานะเนี่ยตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าปัญหาที่เจอหรือว่ามีอะไรตอนนี้ก็แบบ คุยกันก่อนนะคะเพราะหญิงมองว่าเขาก็รักคุณแหละถ้าคุณไปจากชีวิตเขาเนี่ยเขาถึงขนาดทำอะไรไม่ถูกเลยนะNew Love หรือว่าคุณกำลังจะไปจากชีวิตเขาเพราะคุณมีคนใหม่ใช่ไหม ไพ่มันสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่แบบ รู้สึกทรมานอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่า ใครคนหนึ่งมีรักครั้งใหม่นะคะ กองนี้นะคะตอบคำถามตาม topic จะรู้สึกยังไงรู้สึกทำอะไรไม่ถูกทรมานเจ็บปวดใจนะคะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะทั้ง4กองในหัวข้อว่าถ้าเราออกมาจากชีวิตเขาก็จะรู้สึกยังไงนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็มาเลือกไพ่กับหญิงนะคะฝากช่อง Jaoying Tarot ด้วยนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ